สวัสดีนะทุกคนอันนี้คือรูปวันที่คุณเขาไปดูคอนเสิร์ตพี่ตูนนะเก็บรูปมาฝากนิดหน่อยแล้วหลังจากนั้นตอนเช้านะทุกคนคุณเขาเดินทางไปที่เชียงใหม่ไปนิมานครับได้ครับพี่โรงแรมอะไรครับแอลนิมานครับวันหรือเปล่าว <laughs> ัวนะ <laughs> แล้วที่คุณเขาไปเนี่ยคือคุณเขาไปงานเชียงใหญ่เฟสครั้งที่หกนะทุกคน เมื่อลูกค้าให้หากแกงเพื่อนหัวหน้าแกง สอวนนี้เราขอย้อนกลับไปวันที่คุณเขาไปถ่ายงานกับรถถังนะทุกคนยังไงก็ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะคิดว่าน่าจะออนเร็วๆนี้นะทุกคนตาลิกกี้มาหาลูกตากี้มาเนี่ยกี้ใช่ไหมกี้มาเนี่ยท่านไม่บางทีตดตดเหม็นตดเหม็นมากพี่ใช่เพราะเด็กๆต้องเอาลมเอาอะไรออกใช่ไอ้กี้กูไม่ได้เป็นคนไทยข้างตัวมึงนะไม่เกี่ยวกู แล่งล้อกันนานไอสัตว์ที่มาก็แดกข้าวบานกูถ่ายก็ฟรีไอ้เหี้ยมึงก็ต้องไปเข็มขัดตีไว้แล้วถามค่าตัวมึงถึงจะแพงมึงต้องไปเข็มขดดัดไอ้เหี้ยมึงไม่มีไง,าาไงมัใช่ไงมึงเป็นนักมวยไม่มีแชมป์แล้วต้องลดค่าตัวถูกแล้วทำมันก็ถูกไงอเออปฏิเสธอะไรงงแงอะไร,ะไรวะกูมไม่ได้งงแงมึงก็ไปต้อมอะไเข็มขัดดิกูก็ซ้อมอยู่นี่ไงพวกกูจะได้ชบกูก็ไม่สบายไง มึงก็อย่าแก้งป่วยสิว้าขอแทนป่วยจริงหรือแก้งป่วยกถามลงตรงเลยอะเอ้ยมึงไปเอาตัวจากพูไปดิไอตั้งอยู่ที่เกมอะส่วนคุณมีก็จบแค่นี้นะทุกคนบ๊ายบาย